สวัสดีครับ ในการเจาะลึกแนวคิดครั้งนี้ เราจะมาสำรวจปรัชญาการเมืองที่ทรงอิทธิพลมากๆ แล้วก็ยังคงท้าทายความคิดของเราอยู่เสมอนะครับ ของฮันนาห์ อาเรนต์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนักคิดหญิงคนสำคัญที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยก็ว่าได้ครับ เรามาลองเริ่มต้นด้วยคำถามที่ชวนให้ฉุกคิดกันสักหน่อยนะครับ ปีศาจเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร พอพูดแบบนี้หลายคนก็น่าจะนึกถึงภาพอสุรกายที่ดูน่าเกลียดน่ากลัว หรือคนที่มีจิตใจวิปริตผิดมนุษย์ไปเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าความชั่วร้ายที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ มันไม่ได้มาจากปีศาจแบบที่เราจินตนาการแล้วครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ โลกได้ทำความรู้จักกับชายที่ชื่ออดอล์ฟ ไอชแมน เขาคือหนึ่งในคนสำคัญที่วางแผนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวเลยนะครับ แต่พอเขาปรากฏตัวต่อศาล สิ่งที่ทุกคนเห็นกลับไม่ใช่ปีศาจร้ายที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่เป็นแค่ข้าราชการระดับกลางคนหนึ่ง ที่ดูธรรมดามากๆ จนน่าตกใจ และจากภาพความธรรมดาที่ดูน่าขนลุกนี่แหละครับ ที่ทำให้นักปรัชญาอย่างฮันนาห์ อาเรนต์ได้เสนอข้อสังเกตที่จุดประกายการถกเถียงไปทั่วโลกเลย เธอบอกว่า ความจริงอันน่าเศร้าก็คือ ความชั่วร้ายส่วนใหญ่ล้วนเกิดจากคนที่ไม่ได้ตั้งใจเลือกจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว เอาล่ะครับ จากคำพูดที่ทรงพลังเมื่อกี้นี้ เรามาทำความเข้าใจแนวคิดที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า กับหัวข้อแรกครับ ความดาษดื่นของความชั่วร้าย หรือ the banality of evil คำจำกัดความของคำนี้น่าสนใจมาก ๆ ครับ อาเรนต์เสนอว่าความชั่วร้ายที่มันใหญ่โตมโหฬารอย่างการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเกิดจากคนที่มีจิตใจวิปริตเสมอไปนะ แต่มันสามารถเกิดขึ้นได้จากคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ คนที่แค่ทำตามหน้าที่ทำตามคำสั่งโดยไม่เคยหยุดถามตัวเองเลยว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่มันถูกหรือผิด นี่แหละครับ คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด สำหรับอาเรนต์แล้วปัญหาของไอซ์มันจึงไม่ใช่ว่าเขาเป็นอสุรกาย แต่คือการที่เขาเป็นคนไร้ความคิด หรือ thoughtless ซึ่งคำว่าไร้ความคิดในที่นี้นะครับ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งและน่ากังวลกว่าที่เราคิดเยอะเลย แล้วการไร้ความคิดในความหมายของอาเรนต์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันในหัวข้อถัดไปเลยครับ อาชญากรผู้ไร้ความคิด และอันตรายของการไม่คิด สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยคือสภาวะไร้ความคิด พูดง่ายๆก็คือทำตามคำสั่งไปเรื่อยๆ ใครบอกอะไรมาก็เชื่อโดยไม่สงสัย แล้วก็โยนความรับผิดชอบไปให้คนอื่น ให้ระบบหรือให้เจ้านาย ส่วนทางขวาคือสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยครับ คือการคิดและตัดสิน ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้พลังงานนะ คือต้องมานั่งคิดกับตัวเองว่าอะไรถูกอะไรผิด กล้าที่จะตั้งคำถามกับคำสั่ง และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ยอมรับผิดชอบต่อผลของการกระทำของตัวเอง ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ละครับสำหรับอาเรนต์แล้วการล้มเหลวในการคิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องนิสัยส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ทำให้เครื่องจักรแห่งความชั่วร้ายขนาดใหญ่ สามารถเดินหน้าต่อไปได้ โดยอาศัยคนธรรมดาธรรมดานี้ละครับเป็นฟันเฟือง คำถามต่อมาก็คือ แล้วสภาวะไร้ความคิดแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็แพร่หลายไปได้ยังไง อาเรนชี้ไปที่ตัวระบบการเมืองเลยครับ เธอวิเคราะห์ว่าระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จเนี่ยไม่ได้แค่ควบคุมการกระทำของเรานะ แต่ยังทำลายความสามารถในการคิดของผู้คนด้วย เรามาดูกันครับว่ามันทำลายอะไร แล้วมันเพาะเลี้ยงความไร้ความคิดขึ้นมาได้ยังไง อาเรนวิเคราะห์ว่าระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จเนี่ยเขามีกระบวนการที่เป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ ขั้นแรกสุดคือทำลายพื้นที่สาธารณะก่อนเลย ซึ่งเป็นหัวใจของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่แตกต่างกัน พอไม่มีที่ให้พูดคุยถกเถียง แต่ละคนก็จะเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ไว้ใจกัน นี่คือขั้นที่สองครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนมารวมตัวกันต่อต้าน จากนั้นขั้นที่ สาม ก็คือการยัดเยียดอุดมการณ์แค่หนึ่งเดียว เข้ามาครอบงำความคิดของผู้คน และท้ายที่สุดเมื่อไม่มีใครคิดต่างหรือกล้าพูดอะไรอีกต่อไป ระบอบก็จะควบคุมทุกอย่างได้โดยสิ้นเชิง คำว่าพื้นที่สาธารณะที่อาเรนต์พูดถึงนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่สวนสาธารณะหรือลานกว้างนะ แต่คือพื้นที่เชิงแนวคิดครับ ที่ที่ผู้คนสามารถมาเจอกัน พูดคุยกัน ถกเถียงเรื่องส่วนรวม แล้วก็ช่วยกันสร้างโลกที่อยากจะอยู่ พอพื้นที่นี้ถูกทำลายไป คนก็จะถูกตัดขาดจากมุมมองที่หลากหลาย แล้วก็จะค่อยๆ สูญเสียความสามารถในการคิดวิเคราะห์ไปเอง นี่แหละครับคือจุดเชื่อมโยงโดยตรงที่นำไปสู่สภาวะไร้ความคิดที่อันตรายนั่นเอง ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่า ระบอบเผด็จการมันทำลายความสามารถในการคิดของเราอย่างเป็นระบบได้ยังไง อาเรนก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ เธอยังเสนอทางออก หรืออาจจะเรียกว่าเป็นยาถอนพิษที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือการนิยามความหมายของคำว่าอำนาจและการเมืองขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย ตรงนี้คือจุดที่สำคัญมาก ๆ ครับ อาเรนแยกคำว่าความรุนแรงหรือ violence ออกจากอำนาจหรือ power อย่างชัดเจนเลย ในขณะที่ความรุนแรงคือการใช้กำลังบังคับเพื่อควบคุม ซึ่งในระยะยาวมันจะทำลายทุกอย่าง แต่ในทางกลับกันอำนาจที่แท้จริงสำหรับเธอ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผู้คนมารวมตัวกันและกระทำร่วมกันด้วยความสมัครใจ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา นี่แหละครับคือแก่นแท้ของการเมืองที่แท้จริง ดังนั้น การเมืองในอุดมคติของอาเรนต์จึงไม่ใช่เรื่องของการครอบงำหรือการใช้ความรุนแรงเลยครับ แต่คือการที่ผู้คนที่มีเสรีภาพมารวมตัวกันในพื้นที่สาธารณะ แล้วก็ร่วมกันสร้างอนาคต ผ่านการพูดคุย และการลงมือทำ แล้วแนวคิดที่ดูเป็นปรัชญาเหล่านี้มันมาเกี่ยวข้องกับโลกปัจจุบันของเราได้ยังไง เรามาดูกันในส่วนสุดท้ายครับว่าทำไมการคิดและการกระทำในแบบของฮันนาห์ อาเรนต์ถึงยังคงสำคัญอย่างยิ่งในยุคสมัยของเรา แนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้มาจากผลงานชิ้นสำคัญสำคัญของเธอหลายเล่มเลยนะครับ ตั้งแต่การวิเคราะห์ระบอบเผด็จการอย่างละเอียดในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง การสำรวจเงื่อนไขความเป็นมนุษย์ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด และแน่นอนครับ รายงานคดีไอชมันที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกในปี หนึ่งเก้าหกสาม ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งมาก ถ้าจะให้สรุปข้อคิดสำคัญจากแนวคิดของอาเรนต์นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ หนึ่ง. ความชั่วร้ายมักมาในรูปแบบที่ธรรมดาสามัญเป็นส่วนหนึ่งของระบบ สอง. การคิดไม่ใช่แค่เรื่องของความฉลาด แต่เป็นภาระหน้าที่ทางศีลธรรมของพลเมืองทุกคนเลย สาม. อำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากระบบปืนนะครับ แต่เกิดจากการที่ผู้คนร่วมมือกัน และ สี่. การเมืองที่แท้จริงต้องการการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น และกล้าหาญจากทุกๆ คน สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ฮันนาห์ อาเรนต์ฝากไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของเราทุกวันนี้คำว่าก็แค่ทำตามคำสั่ง ยังสามารถใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อปัดความรับผิดชอบต่อการกระทำที่เลวร้ายได้อยู่อีกหรือไม่ นี่คือคำถามที่ยังคงท้าทายมโนธรรมของเราทุกคนอยู่เสมอครับ